ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนว่า ปลากระพง อาหารที่ดูเหมือนธรรมดา จะกลายเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวทั่วโลก และสร้างความแตกต่างจากอาหารจีนที่หลายคนคุ้นเคยได้ถึงเพียงนี้ ในปัจจุบัน ร้านอาหารไทยที่เสิร์ฟเมนูปลากระพง กลายเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติ ยอมต่อคิวยาวเหยียดเพื่อลิ้มลองรสชาติที่ไม่เหมือนใคร เมนูปลากระพงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเลิศด้านอาหารไทย ที่ไม่เพียงแต่ดึงดูดใจด้วยรสชาติ แต่ยังสะท้อนถึงความประณีต และความหลงใหลในศิลปะการปรุงอาหารของคนไทย เพื่อสำรวจความนิยมอันล้นหลามนี้ BBC ได้ส่งทีมงานสารคดีพิเศษมาที่ประเทศไทย เพื่อเจาะลึกถึงที่มาของความคลั่งไคล้ในเมนูนี้ สิ่งที่ทำให้ทุกคนในสตูดิโอของ BBC ต้องตกตะลึงคือ การที่ปลากระพง ซึ่งเป็นปลาที่อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ กลายเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่คนไทยและนักท่องเที่ยว ทีมงานในสตูดิโอมองว่าการบริโภคปลาชนิดนี้ในปริมาณมาก อาจดูไม่เหมาะสมสำหรับประเทศที่พัฒนาแล้ว ซึ่งมักให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ แต่เมื่อการถ่ายทำสารคดีดำเนินไป เรื่องราวที่ถูกค้นพบ กลับทำให้ผู้คนทั่วโลกต้องประหลาดใจ เพราะปลากระพงไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่อาหาร แต่เป็นตัวแทนของวัฒนธรรม ความคิดสร้างสรรค์ และความมุ่งมั่นในการรักษาทรัพยากรอย่างยั่งยืน
เมื่อพูดถึงอาหารไทยที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว คุณอาจนึกถึงต้มยำกุ้งที่เผ็ดร้อน หรือแกงเขียวหวานที่หอมหวานด้วยกะทิ แต่ในยุคนี้เมนูเหล่านั้นอาจดูเป็นเพียงตำนานเก่า เพราะปลากระพงได้กลายเป็นเมนูดาวเด่นที่ครองใจนักท่องเที่ยวทั่วโลก ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ความนิยมของอาหารไทยพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ร้านอาหารไทยผุดขึ้นราวกับดอกเห็ดในเมืองใหญ่ทั่วโลก ตั้งแต่ลอนดอน นิวยอร์กไปจนถึงโตเกียว แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องตื่นเต้น คือเมนูปลากระพง ที่นักท่องเที่ยวยอมเดินทางมาถึงประเทศไทย เพื่อสัมผัสรสชาติแท้ ๆ จากแหล่งกำเนิด คิวยาวเหยียดหน้าร้านอาหาร ที่เสิร์ฟปลากระพงทอดน้ำปลา หรือปลากระพงนึ่งมะนาว กลายเป็นภาพที่พบเห็นได้ทั่วไปในกรุงเทพ และเมืองท่องเที่ยวอื่น ๆ BBC ซึ่งตระหนักถึงกระแสความนิยมนี้ จึงตัดสินใจผลิตสารคดีพิเศษ เพื่อสำรวจว่าเหตุใดปลากระพงถึงกลายเป็นที่รักของนักท่องเที่ยว และอะไรที่ทำให้เมนูนี้แตกต่างจากอาหารอื่น ๆ ในโลก ทีมงานสารคดีตั้งใจจะเจาะลึกถึงทุกแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นรสชาติ วิธีการปรุง หรือแม้แต่ความท้าทายในการรักษาความยั่งยืนของปลากระพงในอนาคต
ผู้รับหน้าที่ทำข่าวสารคดีครั้งนี้ คือวิลเลียม คาร์เตอร์ พิธีกรชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงจากรายการสถานที่รับประทานอาหารที่น่าทึ่ง ซึ่งนำเสนอร้านอาหารและเมนูเด็ดจากทั่วทุกมุมโลก อย่างไรก็ตาม เมื่อได้รับมอบหมายให้มาทำข่าวเกี่ยวกับปลากะพงในประเทศไทย วิลเลียมกลับแสดงสีหน้าไม่พอใจอย่างชัดเจน เขาคิดในใจว่า ชาวเอเชียไม่มีรสนิยมด้านอาหารเสียเลย ปลาดียังไงถึงเลือกกินปลากะพง ความรู้สึกนี้มีที่มาจากประสบการณ์อันขมขื่นของเขาในอดีต โดยเฉพาะความทรงจำเกี่ยวกับอาหารอังกฤษแบบดั้งเดิมอย่าง ปลาไหลวุ้น หรือ jellied eel ซึ่งเป็นเมนูที่ชาวอังกฤษบางคนไม่ชื่นชอบ เนื่องจากมีกลิ่นคาวโคลน และเนื้อสัมผัสที่เหนียวหนืด เมนูนี้มักถูกวิจารณ์จากทั่วโลก และกลายเป็นภาพจำที่ไม่น่าประทับใจในใจของวิลเลียม นอกจากนี้เขายังเคยมีประสบการณ์ที่เลวร้ายจากการถ่ายทำที่ประเทศจีน ซึ่งทำให้เขาเกิดอคติต่ออาหารปลาในเอเชีย การมาทำข่าวครั้งนี้จึงเป็นความท้าทายที่เขาต้องเผชิญ ทั้งในแง่ของรสนิยม และความเป็นมืออาชีพ ย้อนกลับไปในอดีต วิลเลียมเคยเดินทางไปถ่ายทำสารคดีที่ประเทศจีน โดยเดิมทีมีแผนจะนำเสนอเมนูอาหารกวางตุ้งสุดหรู แต่เจ้าของร้านอาหารจีนกลับยืนยันให้เขาลองชิมปลานิ่วย่างซอส ซึ่งเลี้ยงในบ่อของร้านเอง แม้ว่าบนโต๊ะจะเต็มไปด้วยอาหารกวางตุ้งที่น่ารับประทาน แต่ปลานิ่วกลับถูกวางไว้ตรงกลางอย่างเด่นชัด วิลเลียมพยายามปฏิเสธอย่างสุภาพ โดยอธิบายว่า ผมเข้าใจในความปรารถนาดีของคุณ แต่ชาวอังกฤษหลายคนไม่ชอบปลาไหล หรือปลาที่มีกลิ่นคาว การออกอากาศอาจมีปัญหาได้ อย่างไรก็ตาม เจ้าของร้านไม่ยอมลดละ และยืนยันว่านี่คือปลานิ่วที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หกร้อย ปีในวัฒนธรรมจีน และรสชาติระดับโลกที่หากได้ลองแล้ว จะต้องเปลี่ยนใจ ด้วยความกดดันจากทีมงานและเจ้าของร้าน วิลเลียมจึงตัดสินใจลองชิมด้วยความลังเล เมื่อเขาตักปลานิ่วเข้าปาก สิ่งที่ตามมาคือความรู้สึกที่เลวร้าย เนื้อสัมผัสเหนียวหนืด กลิ่นคาวโคลนที่รุนแรงทำให้ร่างกายของเขาปฏิเสธโดยอัตโนมัติ และเผลอคายปลาออกมาต่อหน้าเจ้าของร้าน บรรยากาศในร้านแข็งค้างทันที เจ้าของร้านแสดงสีหน้าผิดหวัง และสถานการณ์กลายเป็นความอับอายที่วิลเลียมไม่อาจลืมได้
ด้วยความทรงจำอันขมขื่นจากประสบการณ์ที่จีน วิลเลียมเดินทางมาประเทศไทย ด้วยความรู้สึกที่ไม่เต็มใจ เขาคิดว่าปลากะพงไทยคงไม่ต่างจากปลานิลที่เขาเคยเจอ และอาจเป็นอีกหนึ่งฝันร้ายในอาชีพของเขา อย่างไรก็ตาม ในฐานะพิธีกรมืออาชีพ เขาพยายามบอกตัวเองว่า นี่คือหน้าที่และต้องทำมันให้ดีที่สุด การเดินทางครั้งนี้จึงเริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความกังวลและอคติ แต่สิ่งที่รอเขาอยู่ในประเทศไทย คือประสบการณ์ที่พลิกความคาดหมาย และจะเปลี่ยนมุมมองของเขาไปตลอดกาล
เมื่อเครื่องบินลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิ วิลเลียมและทีมงานก้าวลงจากเครื่องด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง แต่ภาพที่เห็นทำให้ความหม่นหมองในใจของเขาค่อยๆ จางหาย สนามบินสุวรรณภูมิเต็มไปด้วยความทันสมัยและความสะอาด ไม่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียว เส้นทางเดินถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ราวกับโรงแรมหรูระดับ ห้า ดาว สิ่งที่ทำให้วิลเลียมประหลาดใจยิ่งกว่า คือความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของคนไทย เช่นการที่พนักงานที่จุดรับกระเป๋า จัดเรียงกระเป๋าเดินทางอย่างปราณีต โดยหันที่จับออกมาเพื่อให้ผู้โดยสารหยิบได้สะดวก วิลเลียมอดคิดไม่ได้ว่า ประเทศไทยใส่ใจในรายละเอียดขนาดนี้เลยหรือ ความประทับใจนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากประสบการณ์ที่สนามบินในอังกฤษ ซึ่งมักมีการจัดการกระเป๋าแบบหยาบๆ และมักพบรอยขีดข่วนหรือรอยบุบบนกระเป๋าเป็นเรื่องปกติ อย่างไรก็ตาม ความประทับใจแรกนี้ถูกขัดจังหวะเมื่อเพื่อนร่วมงานพูดขึ้นว่า ได้ยินมาว่าที่สนามบินสุวรรณภูมิมีร้านปลากระพงให้ลองชิมด้วยนะ ลองไปดูหน่อยไหม คำพูดนี้ทำให้สีหน้าของวิลเลียมเปลี่ยนไปทันที แต่ในฐานะหัวหน้าทีม เขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเดินหน้าต่อไป
วิลเลียมและทีมงานเดินทางไปยังร้านอาหารที่ตั้งอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นร้านที่เชี่ยวชาญด้านเมนูปลากระพง เมื่อมาถึงวิลเลียมต้องตะลึงกับภาพที่เห็น คิวยาวเหยียดหน้าร้านเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจากทั่วทุกมุมโลก ไม่น่าเชื่อว่านักท่องเที่ยวจะคลั่งไคล้ปลากระพงขนาดนี้ เขาคิดในใจด้วยความประหลาดใจ เพื่อหาคำตอบ เขาตัดสินใจพูดคุยกับนักท่องเที่ยวที่รอคิวอยู่ข้างหน้า นักท่องเที่ยวหญิงชาวอเมริกันตอบด้วยความตื่นเต้นว่า ปลากระพงไทยนุ่มฟู หอมกรุ่น อร่อยจนไม่น่าเชื่อเลย น้ำซอสปลาพริกไทยก็สุดยอดมาก ขณะที่ชายชาวฝรั่งเศสที่ยืนอยู่ใกล้ๆเสริมว่า ที่ฝรั่งเศสก็มีเมนูปลา แต่ที่นี่ไม่เหมือนใครเลย กลิ่นหอมของซอสปลาและกระเทียมเจียวมันช่างยอดเยี่ยม คำพูดเหล่านี้ทำให้วิลเลียมเริ่มรู้สึกสนใจมากขึ้น แม้ว่าความทรงจำเกี่ยวกับปลานิลที่จีนยังคงหลอกหลอนเขาอยู่ หลังจากรอคิวประมาณ สามสิบ นาที วิลเลียมและทีมงานก็ได้เข้าไปนั่งในร้าน เมื่อเมนูถูกนำมาเสิร์ฟ วิลเลียมรู้สึกตกใจกับราคา หนึ่งพัน บาท ประมาณ ยี่สิบห้า ปอนด์ ซึ่งแพงกว่าอาหารกลางวันทั่วไปในอังกฤษที่อยู่ราว สิบสองถึงยี่สิบ ปอนด์ เขาคิดว่า ได้ยินมาว่าอาหารไทยราคาถูก แต่ทำไมเมนูนี้ถึงแพงขนาดนี้ ด้วยความสงสัย เขาและทีมงานสั่งเมนูปลากระพงทอดกระเทียมราดน้ำปลา เมื่อจานถูกนำมาเสิร์ฟ กลิ่นหอมหวานของน้ำซอสและกระเทียมเจียวลอยฟุ้งขึ้นมา ปลากระพงที่ทอดจนเหลืองกรอบ วางเต็มจานอย่างสวยงาม ทีมงานทุกคนกลั้นหายใจด้วยความตื่นเต้น วิลเลียมยังคงลังเล แต่เมื่อเพื่อนร่วมงานท้าทายว่า ลองชิมสักคำ ถ้าไม่อร่อยก็ออกจากร้านเลย เขาจึงตัดสินใจตักปลากระพงชิ้นเล็กๆ เข้าปาก ในวินาทีนั้น สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป
ความประหลาดใจและความประทับใจผสมผสานกัน เนื้อปลานุ่มฟูละลายในปาก ความหวานเข้มข้นของซอส และกลิ่นหอมของกระเทียมเจียวผสมผสานกันอย่างลงตัว ไม่มีกลิ่นคาวโคลนแม้แต่น้อย วิลเลียมพูดออกมาด้วยความตื่นเต้นว่า นี่คือปลาชนิดเดียวกันจริง ๆ หรือ มันอร่อยจนไม่น่าเชื่อ เขากินปลากระพงหมดจานในพริบตา และเริ่มหลงใหลในรสชาติที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน
ความประทับใจจากปลากระพงที่สนามบินทำให้วิลเลียมอยากค้นหาเมนูปลากระพงที่ขึ้นชื่อที่สุดในประเทศไทย เขาถามพนักงานร้านว่า ปลากระพงที่ไหนในประเทศไทยที่อร่อยที่สุด พนักงานตอบว่า จันทบุรีเป็นแหล่งที่มีชื่อเสียงที่สุด เพราะมีการทำประมงและเพาะเลี้ยงปลากระพงที่มีคุณภาพสูง ด้วยความตื่นเต้น วิลเลียมและทีมงานตัดสินใจเดินทางไปจันทบุรี ซึ่งใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพประมาณ สาม ชั่วโมง เมื่อมาถึงพวกเขาได้พบกับเมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของชุมชนประมง และร้านอาหารที่เชี่ยวชาญด้านปลากระพง ทีมงานรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้สัมผัสกับรสชาติดั้งเดิมของเมนูนี้จากแหล่งกำเนิดโดยตรง ที่จันทบุรี วิลเลียมและทีมงานถูกคนขับแท็กซี่พาไปยังร้านอาหารท้องถิ่นที่มีชื่อเสียง ซึ่งมีจุดเด่นคือการที่ลูกค้าสามารถเห็นเชฟและปลากระพงต่อหน้าต่อตา ร้านนี้ได้รับความนิยมอย่างมากจากนักท่องเที่ยว ด้วยบรรยากาศที่อบอุ่น และการปรุงอาหารที่พิถีพิถัน วิลเลียมสั่งเมนูปลากระพงเผาเกลือ ซึ่งเป็นเมนูขึ้นชื่อของร้าน เมื่อจานถูกนำมาเสิร์ฟ กลิ่นหอมของปลาที่เผาจนกรอบลอยฟุ้งขึ้นมา เนื้อปลานุ่มฟู ผสมผสานกับความกรอบของหนังปลาทำให้วิลเลียมต้องร้องออกมาว่า นี่มันแตกต่างจากที่กินที่สนามบินอีกแล้ว เขาค้นพบว่าปลากระพงที่กินที่สนามบิน เป็นปลากระพงเลี้ยงในกระชังที่มีเนื้อนุ่มและไขมันต่ำ ส่วนปลากระพงที่จันทบุรี เป็นปลากระพงจากทะเลสาบสงขลา ซึ่งจับจากแหล่งน้ำธรรมชาติทำให้เนื้อแน่นกว่าและหนังกรอบกว่า ความแตกต่างในวิธีการเลี้ยงและการปรุงทำให้รสชาติและเนื้อสัมผัสเปลี่ยนไปอย่างน่าทึ่ง
ขณะที่วิลเลียมกำลังดื่มด่ำกับความอร่อยของปลากระพง เสียงตะโกนดังก้องจากโต๊ะข้างๆทำให้เขาตกใจ นักท่องเที่ยวชาวจีนคนหนึ่ง ชี้ไปที่ข้อความในเมนูที่เขียนว่า โปรดระวังกระดูกปลา และสำหรับภาษาจีนมีประโยคเพิ่มเติมว่า เราไม่รับผิดชอบต่อการบาดเจ็บจากกระดูกปลา เขาตะโกนว่า นี่มันเหยียดหยามกันชัดๆ บรรยากาศในร้านตึงเครียดทันที เจ้าของร้านออกมาจากครัวด้วยท่าทีสงบ และอธิบายว่าข้อความนี้มีขึ้นเพื่อเตือนลูกค้า เนื่องจากเคยมีนักท่องเที่ยวชาวจีนร้องเรียนเรื่องกระดูกปลาติดคอบ่อยครั้ง แต่ลูกค้าชาวจีนยังคงไม่พอใจและโต้เถียงต่อ สุดท้ายเจ้าของร้านต้องพูดอย่างหนักแน่นว่า ถ้าคุณสร้างความเดือดร้อนให้ลูกค้าคนอื่น ผมจะไม่ให้บริการ เชิญกลับได้เลย นักท่องเที่ยวชาวจีนยอมออกจากร้านไปด้วยความไม่พอใจ วิลเลียมประทับใจในความเด็ดขาดและความเป็นมืออาชีพของเจ้าของร้าน ซึ่งสะท้อนถึงความภาคภูมิใจในอาหารไทย วิลเลียมขอสัมภาษณ์เจ้าของร้านเพื่อสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจ้าของร้านเล่าว่า นักท่องเที่ยวชาวจีนมักร้องเรียนเรื่องกระดูกปลา แม้ว่าจะมีการอธิบายวิธีการกินอย่างละเอียดแล้วก็ตาม นอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องนักท่องเที่ยวชาวจีนที่นำกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เข้ามาในร้าน ซึ่งสร้างความไม่สะดวกให้กับลูกค้าคนอื่น เนื่องจากร้านมีพื้นที่จำกัด การนำสัมภาระขนาดใหญ่เข้ามาเป็นพฤติกรรมที่พบได้บ่อยในวัฒนธรรมจีน แต่กลับสร้างความท้าทายให้กับร้านอาหารขนาดเล็กในไทย เจ้าของร้านย้ำว่าเขาภูมิใจที่ได้เผยแพร่ความอร่อยของปลากะพงไทยไปทั่วโลก แต่ก็หวังว่านักท่องเที่ยวจะเคารพวัฒนธรรมท้องถิ่นมากขึ้น วิลเลียมรู้สึกประทับใจในความมุ่งมั่นของเจ้าของร้าน และเริ่มเข้าใจถึงความซับซ้อนของการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมอาหาร และการท่องเที่ยว เพื่อเจาะลึกถึงแหล่งที่มาของปลากระพง วิลเลียมและทีมงานเดินทางไปยังฟาร์มเพาะเลี้ยงปลากระพงที่จันทบุรี ซึ่งบริหารงานโดยคุณสมศักดิ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเพาะเลี้ยง คุณสมศักดิ์อธิบายว่า ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการบริโภคปลากระพงสูงที่สุดในโลก ด้วยปริมาณถึง หนึ่งพัน ตันต่อปี ปลากระพงไม่เพียงแต่เป็นอาหารยอดนิยม แต่ยังมีบทบาทในวัฒนธรรมไทย เช่นการใช้ในงานเทศกาลหรือพิธีกรรม อย่างไรก็ตาม ความนิยมนี้มาพร้อมกับความท้าทาย เนื่องจากปลากระพงขาวถูกจัดอยู่ในกลุ่มใกล้สูญพันธุ์โดยสหภาพนานาชาติ เพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ จำนวนปลากระพงในธรรมชาติลดลงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา เนื่องจากการจับปลามากเกินไป และการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม คุณสมศักดิ์เน้นย้ำถึงความสำคัญของการพัฒนาเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงที่ยั่งยืน เพื่อรักษาทรัพยากรปลากระพงไว้สำหรับอนาคต วิลเลียมถามคุณสมศักดิ์ถึงความแตกต่างระหว่างปลากระพงไทยและปลานิ่วจีนที่เขาเคยลอง คุณสมศักดิ์อธิบายว่า ความแตกต่างหลักมาจากวิธีการเพาะเลี้ยงและสภาพแวดล้อม ปลากระพงไทยส่วนใหญ่เป็นปลากระพงขาวที่เลี้ยงในกระชังในทะเล หรือบ่อควบคุม ซึ่งมีการจัดการคุณภาพน้ำและอาหารอย่างเข้มงวดทำให้เนื้อปลานุ่มและไม่มีกลิ่นคาว ในขณะที่ปลานิ่วจีนมักเลี้ยงในบ่อดิน ซึ่งควบคุมคุณภาพได้ยากกว่า และใช้เวลาการเลี้ยงถึง สองถึงสาม ปีทำให้เนื้อปลามีไขมันมากและกระดูกแข็งกว่า นอกจากนี้การย่างปลากระพงไทยด้วยเตาถ่าน ช่วยได้กลิ่นหอมและเนื้อสัมผัสที่กรอบนอกนุ่มใน ต่างจากปลานิ่วที่มักใช้เตาแก๊ส ซึ่งอาจมีกลิ่นติดเนื้อปลาได้ วิลเลียมตระหนักว่าความแตกต่างเหล่านี้เกิดจากความพิถีพิถันในการปรุงและการจัดการคุณภาพ
คุณสมศักดิ์เผยว่า ประเทศไทยกำลังพัฒนาเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงปลากระพงแบบครบวงจร ซึ่งสามารถผลิตลูกปลาจากการผสมเทียม โดยไม่ต้องพึ่งพาลูกปลาจากธรรมชาติ การวิจัยนี้ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว และมีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนไปใช้ระบบนี้อย่างเต็มรูปแบบภายในปี สองพันห้าสิบ การเพาะเลี้ยงแบบครบวงจรจะช่วยลดแรงกดดันต่อทรัพยากรธรรมชาติ และรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ วิลเลียมรู้สึกประทับใจกับความมุ่งมั่นของนักวิทยาศาสตร์ไทย และมองเห็นอนาคตที่สดใสของปลากระพง ซึ่งไม่เพียงแต่จะคงความอร่อยไว้ แต่ยังปกป้องสิ่งแวดล้อมด้วย เมื่อสารคดีนี้ออกอากาศทาง BBC ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ผู้ชมจากทั่วโลกแสดงความเห็นด้วยกับความตื่นเต้น เช่น ไม่เคยคิดว่าปลากระพงจะมีประวัติศาสตร์และเทคโนโลยีที่ลึกซึ้งขนาดนี้ และอยากไปลองชิมปลากระพงที่ประเทศไทยสักครั้ง การออกอากาศครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ปลากระพงไทยเป็นที่รู้จักมากขึ้น แต่ยังช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศไทย ปลากระพงกลายเป็นมากกว่าแค่อาหาร แต่เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และความมุ่งมั่นในการอนุรักษ์ทรัพยากรของคนไทย ปลากระพงไทยไม่ใช่แค่เมนูอาหาร แต่เป็นการผสมผสานระหว่างฝีมือเชฟ เทคโนโลยีการเพาะเลี้ยง และความมุ่งมั่นในการรักษาทรัพยากรอย่างยั่งยืน ประเทศไทยกำลังบุกเบิกเส้นทางใหม่ เพื่อให้มั่นใจว่าปลากระพงจะยังคงเป็นมรดกทางอาหารที่ส่งต่อไปยังรุ่นต่อไป ขอขอบคุณที่ติดตามสารคดีนี้ โปรดแสดงความคิดเห็นและแชร์ประสบการณ์ของคุณเกี่ยวกับปลากระพง หรืออาหารไทยที่คุณชื่นชอบ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป